สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกับดักแกล้งแฟนตะกละกันนะครับ เออ โดยเราจะใช้มาม่าเผ็ดเกาหลี ถ้าถ้าใครได้ดูคลิปของเราตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะรู้ว่าแฟนผมเนี่ยนอกจากเป็นมนุษย์เมนแล้วนะ มันยังเป็นมนุษย์ที่ชอบแย่งกิน แย่งกินทุกอย่างจริง แต่มันเป็นคนกินเผ็ดได้อ่อนมากครับ เราก็เลยเลือกมาม่าเผ็ดเกาหลีเนี่ยมาทำกับดัก นอกจากนั้น ก็ยังมีหมูชาชูที่ซื้อมาจากเซเว่นเพิ่มความน่ากิน เออ ให้มันตกหลุมพรางนะ แล้วก็ยังมีสไปซ์ทำไมต้องสไปซ์เพราะเมื่อคุณเผ็ดแล้วเนี่ย แล้วคุณกินน้ำอัดลมเข้าไป ลิ้นคุณก็จะยิ่งเจ็บนะ แล้วก็เผ็ดมากกว่าเดิม เออ นอกจากนั้นผมยังได้ทำการเอาน้ำเปล่าออกจากห้องไปหมดทุกขวดแล้วนะ ไม่เหลือเลย งั้นเราไปทำกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็ต้มมาม่าเสร็จแล้วนะครับ นี่แดงๆหน่อย เดี๋ยวผมจะลองชิมดูก่อนนะฮะ เผื่อว่าไม่เผ็ด อืม มันยังเผ็ดไม่พอจริงด้วยครับ เดี๋ยวเราจะใส่พริกป่นลงไปอีกนะ จะแกล้งทีต้องเอาให้หนัก เออ หมดซอง โอเคนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใส่หมูลงไปแล้วนะ เพิ่มความน่ากินเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาที่ซ่อนกล้องกันนะครับ ปากแดงเลยกู เผ็ดจริงนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวจะไปซ่อนกล้องแล้วก็รอเหยื่อมาติดกับ แล้วเดี๋ยวไปดูกัน โอเค เราได้ที่ซ่อนกล้องแล้ว
แบตมันจะเสื่อมแล้วอะ
ฮะ
แบตมันจะเสื่อมแล้วอะชาร์จแป๊บเดียวมันก็ลง
อืม
อืม
โอ้ยอร่อย
กินมา
มาม่า
ไม่ไปกินข้างนอกกันหรอ
หิวอ่ะก็เลย ต้องมาม่ากินก่อน
อีกปะ
มีแค่ห่อเดียว
โอ้ยหิวอ่ะ กินนะ
เออกินเลย
อะไรเองเนี่ยหมูอะไรอ่ะ
หมูเซเว่นอร่อยดี
อืม คน เขาปรุงอะไรวะ คนแกล้งเขาเหรอ
เห็นไหม
เพราะว่ามันมันฉุนมันขม
ปากแดง
มันฉุนน่ะ
กินน้ำกินน้ำ
ว่าแต่หมูอร่อยอ่ะ ยังกินหมูนม เอาเห็นแล้วอ่ะ มันคือมาม่าอะไรอ่ะ
มาเกาหลี ไอ้ ดักควายสบายใจจัง กินน้ำกินน้ำ กินน้ำ
แซ่บลิ้นอ่ะ
ถ่ายอยู่นะเนี่ย
ถ่ายทำไม
เออ
แล้วก็เฮ้ยเผ็ด
เออเหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้แกล้งอะ
ไม่ได้ช่วยกูเลย
เหมือนแกล้งตัวเองด้วยวะ
อืม
ชอบแย่งกินนี่นะสมหน้า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้ำน้ำ
ไม่ไปไม่ไป
น้ำเขาไปไหนอะขวดน้ำของเขาอะ
ไม่มีแล้วเอาออกไปหมดแล้วกินแล้ว มาปิดปิดรายการก่อนปิดรายการ
เผ็ด
ปิดรายการก่อน
น้ำมูกไหล
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กด subscribe ไลค์แชร์พวกเราด้วยครับ
อุ้ยตก ได้ ได้
โอเคกินไปแล้วก่อนบ๊ายบาย เออ